อั้ม พัชราภาประกาศข่าวร้ายกลางดึก หลังสูญเสียคนสำคัญของวงตระกูล เรียกได้ว่าเป็นซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ นักแสดงนางแบบหญิงชาวไทย เข้าวงการบันเทิงโดยการประกวดมิสแท็กได้รางวัลชนะเลิศ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจว่าล่าสุดนางเอกดังอย่างอั้ม พัชราภา ประกาศข่าวร้ายกลางดึก หลังสูญเสียคุณยาย สมาชิกคนสำคัญของวงตระกูล อายุเกือบอายุเกือบหนึ่งร้อยปี โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่ากราบลานะคะคุณยาย วันเสาร์นี้กำลังจะไปหาเลย ไม่ทันได้เจอ รักนะคะ เจอคุณตาแล้วใช่ไหม แฮชแท็ก คุณยายอายุ เก้าสิบแปด ปี หก เดือน สี่ วัน เป็นคุณยายที่ใจดีที่สุด ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง อาทิเมปฏิดา นกจริยา เป้ยปานวาด ดีเจมะตูม เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจ กับการสูญเสียในครั้งนี้ ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอ้ำด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ